บ้านใครมีเหรียญครุฑรับซื้อเหรียญละ 20 บาท ถึง 600 บาทกันเลยทีเดียว สูงสุดถึงเหรียญละ 600 บาทกันเลยทีเดียว สวัสดี FC ผู้ติดตามช่องของป.ปลาทุกคนทุกท่านเลยฮะสวัสดีบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC ฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเหรียญตัวอย่าง ที่ป.ปลาจะ มาประกาศรับซื้อกันในคลิปนี้ แหมช่วงนี้ FC ฮะทำเหรียญครุฑบ่อยเหลือเกิน <laughs> สวัสดีใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของป.ปลาด้วยนะเนาะอ่ะ FC ฮะนี่คือตัวอย่างที่ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อวันนี้ป.ปลาไม่ยกเหรียญแล้วนะวางให้ดูทำคลิปสั้นๆแบบสบายๆเนาะเอาแบบสั้นๆสบายๆเลย FC ฮะมีกี่ตัวอย่างเนี่ย1 2 3 4 5ที่จริงก็ดูแล้วก็มันเป็นเหรียญเดิม FC ฮะแต่ว่าเพิ่มรายการรับซื้อมาอีก1เหรียญ พอจะดูออกไหม อ่ะ FC ฮะ เพิ่มมาอีก1เหรียญโอเคเนาะเดี๋ยวปาทำรายการแล้วเราเริ่มไปเลยดีกว่าทำคลิปสัก 4-5 นาทีก็พอ FC เนาะเอาแค่5นาที4นาทีก็พอละ <coughs> FC ฮะ1 2 3 4 5นี่คือตัวอย่างทั้ง5รูปแบบ FC ฮะที่ปาประกาศรับซื้อกัน ก็เรียงกันตั้งแต่นี้เลยต่ำสุดไปจนถึงสูงสุดโอเคเนาะนี่คือเหรียญ1บาทพญาครุฑปี17 FC ฮะเหรียญ1บาทพญาครุฑปี17เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่9ผลิตออกมาราวสัก248ล้านเหรียญถ้าพูดถึงจำนวนการผลิตนี่ถือว่าค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว FC นะถือว่าเยอะเลยแหละ200กว่าล้านเหรียญเนี่ย แต่ FC ฮะยังไงยังไงก็ยังพอซื้อขายกันได้ยังพอซื้อขายกันได้อยู่ อ่ะเรามาประกาศรับซื้อแล้วเราบอกกันไปทั้ง6ทั้ง5รูปแบบตัวอย่าง FC ฮะจะได้จบเร็วๆเนาะ รูปแบบที่1 FC ฮะก็เหรียญปกติธรรมดานะเหรียญปกติธรรมดา FC ฮะผ่านการใช้งานนี่แหละเอาป.ปลารับซื้อเหรียญละ20 บาทโอเคเนาะเหรียญละ20 บาท FC หลังจากนั้นมาดูรูปแบบที่2ก็เป็นรูปแบบพระเศียรเอียงนะเอาเอียงกันระดับนี้ FC ฮะก็ ขอสักเอียงกันประมาณเนี้ยเอาไกลที่มีฮะก็เราเหรียญละ40 บาท FC นะ เหรียญละ40 บาท เขาจะเล่นหากันหรือไม่ก่อนก็ตามแต่ว่าป.ปลารับซื้อให้เหรียญละ40 บาท เราข้ามไปเลย FC ฮะหลังจากนั้น เหรียญนี้เหรียญละ100 บาท FC ฮะเป็นเหรียญแตกลายงานะเหรียญละ100 บาท ก็ยังเป็นราคาที่เรากำลังปลุกปั้นอยู่ FC ฮะเนาะป.ปลารับเข้ามากันก่อนเพราะเพิ่งประกาศรับซื้อไปไม่นานคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่2ที่นำเหรียญแตกลายงามาประกาศรับซื้อกัน FC ฮะใครมีเหรียญ1บาทพญาครุฑแตกลายงา FC เหรียญละ100 บาทเบื้องต้นโอเคเนาะ หลังจากนั้นขยับมาดู FC ฮะรูปแบบพระเศียรขวาง ใครที่มีฮะรูปแบบพระเศียรขวาง ก็ราวอยู่ที่เหรียญละ 200-300 บาท 200-300 บาท ปกติก็จะรับซื้อ 200 นั่นแหละ FC แต่ไม่เป็นไรฮะนะหากเป็นก็ดูตามสภาพเริ่มต้นที่ 200อ่ะนะเริ่มต้นที่ 200 ประมาณนั้นอาจถึง 300 บาทก็ตามสภาพแล้วกัน หลังจากนั้น FC ฮะมาดูแบบสุดท้ายไปเร็วเลยใช่ไหม แบบสุดท้ายก็พอจะนึกออกนะเป็นรูปแบบของพระเศียรตรงนะเพราะเหรียญรุ่นนี้ก็เหรียญหมุนเวียน ปั๊มออกมาพิมพ์จัดสร้างออกมาก็เป็นรูปแบบพระเศียรสลับใช่ไหมแต่ถ้าใครพลิกหน้าหลังแล้ว FC ฮะเป็นพระเศียรตรงนะด้านหน้าด้านหลังด้านก้อยด้านหัวนั่นแหละตรงกันนะพลิกยังไงก็ไปทิศทางเดียวกันไม่ว่าจะเป็นหน้าหลัง FC ฮะใครที่มีฮะปะปารับซื้อเหรียญละ600 บาท อ่ะนี่คือราคาเหรียญต้องทวนไหมเนี่ยต้องทวนไหมเอา FC ฮะเริ่มต้นที่เหรียญละ20 บาทก็คือเหรียญผ่านการใช้งานนะเราเอาตรงนี้ก่อนถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็101นั่นแหละนะเหรียญนี้ก็เช่นเดียวกัน FC ฮะนะใครที่มีฮะรับซื้อเหรียญละ40 บาทนะถ้าเอียงแบบนี้ เหรียญละ40 บาท ต่อมาก็เป็นเหรียญเนื้อแตกลายงาเริ่มต้นที่เหรียญละ100ประมาณนี้แหละ FC นะปอปาขอเปิดตัวทักระยะก่อนเนาะไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าเหรียญแตกลายงาเหรียญละ100 บาท FC ฮะหลังจากนั้นเป็นพระเศียรขวาง เหรียญละ200ถึง300 บาท หลังจากนั้นก็เป็นพระเศียรตรงใช่ไหมพระเศียรตรงก็อยู่กันที่600 บาทนะ ก็ยังไงเดี๋ยวรับการพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง FC หากทุกเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะหากทุกเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน นะเดี๋ยวปาจะขยับให้ไหมขอเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะกลางเก่ากลางใหม่ก็ได้ราคานี้นะต้องไม่ผ่านการใช้งานจริงๆก็ค่อยว่ากันใหม่ค่อยไปเพิ่มราคากันอีกเล็กน้อย FC ฮะนะก็ตามนั้นเนาะโอเคไหมใครที่มีเหรียญ1 บาทพญาครุฑลองไปสังเกตดูนะฮะมีตาม 3 4 รูป 5 รูปแบบนี้ก็สามารถติดต่อช่องของปาปาได้ฮะปาปารับซื้อเริ่มต้นตั้งแต่เหรียญละ20 บาทไล่ไปเรื่อยเลย ไล่ไปเรื่อยไปจบที่600 บาทกันเลยทีเดียวก็แบบไหนที่พอจะขายได้แบบไหนที่ถูกเกินไปก็เก็บไว้ก่อนโอเคเนาะ FC เนาะไม่ว่ากันนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงเหรียญราคาลงด้วยเนาะ ปาปาก็พยายามนำหลายๆรูปแบบมาให้ดูกันเนาะเผื่อใครมีแบบนี้ดีกว่าไม่สำรวจตรวจตราดูก็จะขายได้แค่เหรียญละ20 บาทใช่ไหมเอาผ่านการใช้งานแบบเนี้ยนะหากไม่ได้พลิกดูเป็นพระเศียรเอียง นะหากพลิกดูไม่ได้ดูเป็นพระเศียรขวางพระเศียรตรงท่านก็จะขายได้แค่20 บาทใช่ไหมเอาลองพลิกดูกันก่อนละกันดีไม่ดีตรวจไปตรวจมาไปเจอแตกลายงาแบบนี้ดีไม่ดีเป็นพระพักซ้อนได้ยุ่งใหญ่เลย FC ฮะได้เพิ่มเยอะแยะเลยโอเคเนาะช่องทางการติดต่อปะปาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วแหละนะไม่ว่าจะเป็นไลน์เบอร์โทรหรือว่า ID Line FC ทั้ง2เบอร์เพิ่มไลน์นะเพิ่มไลน์เพิ่มเพื่อนกันมากับเดี๋ยวไปคุยกับแอดมินได้เลยโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้มากันแบบสั้นๆสบายๆสไตล์ปะปา FC ฮะใครมีเหรียญ1 บาทพญาครุฑปี 17ปะปารับซื้อตั้งแต่เหรียญละ20 บาท ไปจบที่600 บาท กันเลยทีเดียวสวัสดีครับ